ฉันว่ายายเอฟมันเยาะเย้ยแก
ฉันสู้มันไม่ได้เลยเหรอ ฉันไม่ยอมหรอกฉันจะแย่งแฟนยายเอฟมาเป็นของฉันให้ได้ แกคบกับบิ๊กนานหรือยังอะ
เข้าปีที่3แล้วนะ
เขามองฉันสายตาแบบเจ้าชู้ แกอย่าไว้ใจมากนะ
เอฟจะไม่ทนกับการกระทำแบบนี้อีกแล้วนะ
เอฟก็เลิกไปเลยปะ
ได้งั้นเลิกก็เลิก
จังหวะเนี้ย เหมาะเลยที่จะเข้าไปปลอบบิ๊ก
สมน้ำหน้าอยากมีความสุขดีนะ
ทำไมเอฟมันเข้าห้องน้ำนานจัง
สงสัยถ่ายหนักมั้ง
เออป๊อป แกสังเกตปะกระเป๋าใหม่เอฟอะสวยอะ โหยทำไมแกไม่เห็นมีเหมือนมันเลยอะ จะยอมมันได้ไง สู้มันไม่ได้เลยอะแก
จริงเหรอวะฉันสู้มันไม่ได้เลยเหรอ
จริงแกสู้มันไม่ได้สักนิดเลยอะ
โทษทีพวกแกนานไปหน่อยอ่ะ เออเราไปหาอะไรกินกันเลยดีไหม
ไปดิกำลังหิวพอดีเลย
แล้วไปกันไงอะรถเมล์เหรอ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันพาไปตามมา
แก ดูผู้ชายคนนั้นดิ ดูดีหล่อเนี่ยยืนข้างๆรถนะสงสัยจะเป็นเจ้าของรถแน่เลยแก ดูท่าทางจะรวยแกว่าปะ
คนนั้นน่ะเหรอแก
วีป๊อปฉันว่านะผู้ชายคนนั้นน่ะเหมาะกับแกมากถ้าเกิดเขาได้เจอแกเขาชอบแกแน่
แต่ฉันว่าไม่
อ๋อยายเอฟอย่าเพิ่งขัดคอได้ปะเพื่อนอุตส่าห์เจอผู้ชายหล่อๆให้เพื่อนได้เกิดบ้างเหอะ เขาชอบแกชัวร์อุ้ยดูดิ เขายิ้มให้แกด้วยนะ
ตายจริงด้วยแก ตายแล้วนี่ฉันสวยยังอะ ได้ปะ
สวยสวยมากแล้วอุ้ยเขาเดินมาแล้วเขาต้องมาขอเบอร์แกแน่
แต่ฉันว่าเขาไม่ได้มาขอเบอร์แกนะ
ปากไปเลยยายเอฟ หวาน แกว่าเขาจะชอบฉันไหมแก
ชอบแกชัวร์
เอฟ
นี่ รู้จักกันด้วยเหรอ
รู้สิก็บิ๊กเขาเป็นแฟนฉันเอง
บ๊อบ ฉันว่ายายเอฟมันเยาะเย้ยแก มันต้องสะใจแน่เลยอ่ะดูท่าทางมันดีที่แบบแฟนมันหล่อมันรวยไงแล้วเราดันไปชมแฟนมันต่อหน้ามันอีก แกยอมไม่ได้นะเว้ย
นี่ใครบอกว่าฉันจะยอมฉันไม่ยอมหรอก
นี่เพื่อนเอฟที่เคยเล่าให้บิ๊กฟังใช่ไหม
ใช่คนนี้ชื่อหวานคนนี้ชื่อป๊อปเพื่อนสนิทเอฟเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่านะ เดี๋ยวไปรถบิ๊กกัน
พอดีว่าจะมีธุระด่วนนะเอฟ ยังไง ไปกันก่อนเลยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จธุระเดี๋ยวตามไปเนาะ
เอางั้นเหรอ ยังไงก็รีบตามไปนะ
ถือกระเป๋าให้นะ
ป๊อป ระหว่างเนี้ย แกก็แทรกกลางระหว่างสองคนนั้นแกอ่อยแฟนยายเอฟไปเลยแย่งมันมาให้ได้ล่ะ
จัดไปสิรออะไร คอยดูนะแกฉันจะแย่งแฟนยายเอฟมาเป็นของฉันให้ได้ ฉันจะไม่ยอมแพ้คนอย่างยายเอฟแน่นอน
ฉันรอติดตามผลงานของแกนะแต่ว่าฉันต้องรีบไปทำธุระแกรีบไปไป
เฮ้ยแก ฉันขอนั่งข้างหน้าได้ไหมอะพอดีฉันนั่งเบาะหลังแล้วฉันแบบเมารถน่ะ
ได้ดิ
ขอบใจนะแกไม่ว่าฉันนะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ อุ้ย
เออ ค่าเข็มขัดด้วยนะครับ
ค่ะ อ้าวนี่พวกแกไม่ได้ขับรถกันเองหรอกเหรอ
เปล่าจ้าพอดีฉันมีคนขับรถให้น่ะ
จะไปกันเลยไหมครับ
ไปเลยครับ เอฟอยากกินอะไรเพิ่มก็สั่งได้เลยนะ
กินอะไรดีนะ เอาอันนี้ แล้วก็ อันนี้
อืม
บิ๊กสั่งให้ป๊อปหน่อยสิป๊อปเอาแบบเอฟไปเลย
ได้สิ
เออบิ๊กไปสั่งน้ำเปล่าเพิ่มให้เอฟหน่อยสิอยากกินน้ำเปล่าอ่ะ
จ้ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอฟรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวบิ๊กไปเอามาให้
โอเคค่ะ
นี่เอฟ ฉันถามอะไรแกหน่อยสิ แกคบกับบิ๊กนานหรือยังอะ
ก็เข้าไปที่3แล้วนะ ว่าแต่แกถามทำไมอ่ะ
คือฉันว่าบิ๊กเขาดูเจ้าชู้อะแบบ เขามองฉันสายตาแบบเจ้าชู้แกพอจะนึกออกไหมแบบสายตาแบบ ยั่วๆอะไรประมาณเนี้ยนี่แกอย่าไว้ใจมากนะ
จริงเหรอแก
น้ำเปล่ามาแล้วจ้ะ
อุ๊ย เราขอนะ พอดี เราคอแห้งอยู่พอดีเลยอ่ะขอบใจนะ
บิ๊ก พาเอฟไปเข้าห้องน้ำหน่อยดิ
จ้ะ
ต้องไปทะเลาะกันแน่ๆเลย สมน้ำหน้าอยากมีความสุขดีนะ
เอ้า ทำไมนั่งคนเดียวแล้วสองคนนั้นหายไปไหน
<laughs> โน่น ไปห้องน้ำนี่ตอนเนี้ยยายเอฟขาเตียงเริ่มสั่นคลอนแล้วนะ สงสัยคงจะไปทะเลาะกันอยู่แน่เลยเจอแผนฉันเข้าไป
รัดค่ะ ตามไปดูกันไหม
เอาเลยไปสิเอาน้ำวางไว้นี่แหละ โอ้ยเร็ว ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
เอฟจะไม่ทนกับการกระทำแบบนี้อีกแล้วนะ
ถ้าไม่ทนน่ะ เอฟก็เลิกไปเลยปะ
ได้งั้นเลิกก็เลิก
ดี เลิกไปเลย
เลิกกันแล้วแก ป๊อป
จังหวะเนี้ย เหมาะเลยที่จะเข้าไปปลอบบิ๊กเอาไปเลย
เฮ้ย เอฟบิ๊กใจเย็นก่อนนะนี่ถึงขั้นต้องเลิกกันเลยเหรอ
ใช่ป๊อปเธอจะไม่ทนกับอะไรแบบนี้อีกแล้วอ่ะ
ใช่ พี่ก็จะไม่ทนเหมือนกัน
บิ๊กบิ๊กใจเย็นๆนะ คือ บิ๊กไม่ต้องไปไล่เอฟอะไรขนาดนั้นก็ได้ ไม่งั้นก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้เนาะ
อยากจะหน้าด้านอยู่อีก
เอฟฉันว่าแกรีบออกไปเถอะเดี๋ยวทางเนี้ยให้ป๊อปเป็นคนปลอบบิ๊กเอง
เอฟ แกรีบไปสิ เดี๋ยว บิ๊กเขา จะโมโหไปมากกว่านี้นะ
เธอสองคนนั่นแหละที่ต้องออกไปอ่ะ
เอ้าทำไมไล่พวกเราอ่ะก็ พวกเธอสองคนเลิกกันแล้วไม่ใช่หรอ
เปล่าหรอกจ้ะ ที่พวกเธอได้ยินก็คงจะได้ยินไม่ครบละสิ
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความว่าที่ฉันบอกว่าเลิกคบเนี่ย ก็หมายถึงเลิกคบกับพวกเธอสองคนไง เอฟจะไม่ทนกับการกระทำของเพื่อนๆแบบนี้อีกแล้วนะ
ถ้าไม่ไหวก็เลิกคบไปเลยเอฟ แค่เพื่อนที่ไม่จริงใจอ่ะ
เออได้งั้นเลิกก็เลิก
ดี เลิกคบไปเลย เพื่อนไม่จริงใจแบบเนี้ย หรือว่าต่างคนต่างไปดีกว่า พี่ว่าถ้าเอฟต้องมีเพื่อนแบบเนี้ย เอฟไม่ต้องมีดีกว่า
เอฟ แกกำลังเข้าใจพวกเราผิดนะ
เอฟ
พอได้แล้ว ป๊อปหวาน ฉันว่าพวกแกสองคนน่ะ คบกันสองคนโดยไม่ต้องมีฉันก็ได้นะ ถ้าฉันมีเพื่อนเยอะแล้วโดนแทงข้างหลังตลอดเวลาแบบพวกแกเนี่ย ฉันยอมอยู่คนเดียวดีกว่า
โถเอฟ แกเข้าใจพวกเราผิดจริงๆนะ
เอฟ ไปกันเถอะ
เอฟแกเข้าใจผิดกลับมาก่อนเอฟ โอ้ย
พวกแกนั่นแหละคอยยุให้ฉันแย่งของของเพื่อนเนี่ย
ฉันเนี่ยนะยุแกต่างหากที่ขี้ฉาเห็นไหมล่ะเอฟเลิกคบพวกเราเลย
โหย ยุอะไรนักหนาก็ไม่รู้
แกนั่นแหละขี้ฉาไม่ต้องมาโทษฉันเลยนะ
โอ๊ยไปเลย
โถ่เว้ย